พ่อลูกปั่นโปร
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ แนะนำอีกหนึ่งร้านเลยครับ Junenycandy ครับอยู่ที่ถนนบรรทัดทองนะครับ
ใช่
ตั้งอยู่ระหว่างซอยจุฬา 34 และ 36 โปรโมชั่นสุดฟินครับ มีถึง 3 โปรแบบจุกๆเลยนะครับ สามารถสั่งได้ครับผ่านทาง Delivery ทุกแพลตฟอร์มนะครับ โปรที่ 1 อิ่มอร่อยกับโมจิถั่วแดงนะครับ บวกไดฟุกุสตรอเบอรี่ไซส์ M นะครับ ในราคาพิเศษเพียง 169 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
โปรที่ 2 อิ่มอร่อยกับโมจิชีสพายบวกกับไดฟุกุสตรอเบอรี่ไซส์ L ครับ บวกนมสตรอเบอรี่ครับ 1 ขวด ในราคาพิเศษเพียง 380 บาท โปรที่ 3 อิ่มอร่อยกับโมจิโอริโอครับ บวกกับไดฟุกุสตรอเบอรี่ไซส์ L ครับ บวกกับนมสตรอเบอรี่ 1 ขวด ในราคาพิเศษเพียง 299 บาทเท่านั้น จัดเต็มจริงๆ
Junenycandy ครับอีกหนึ่งร้านที่สายหวานเนี่ยต้องมาปักหมุดแบบด่วนๆเลยครับโดยทางร้านเนี่ยเขาเลือกใช้วัตถุดิบที่พรีเมียมสุดๆทำสดใหม่ทุกวันครับมาเริ่มต้นความฟินกันที่เมนูโมจิถั่วแดงโดยแป้งที่บางนุ่มไส้ถั่วแดงที่หวานละมุนกำลังดีโอ้โหดีต่อใจไดฟูกุสตรอเบอรี่ความฉ่ำจากสตรอเบอรี่เจอกับรสของถั่วแดงที่กลมกล่อมและแป้งบางๆดีแบบเต็ม10ไม่มีหักครับโมจิชีสพายครับบอกเลยนะครับว่าหอมครีมชีสและสอดไส้มาด้วยซอสสตรอเบอรี่แบบเยิ้มๆสายชีสพายต้อง happy อย่างแน่นอนนมสตรอเบอรี่ครับเมนู homemade ที่ยิ่งเขย่ายิ่งฟินด้วยตัวแยมสตรอเบอรี่สดครับที่ทางร้านเนี่ยทำใหม่ทุกวันนะฮะเขย่าให้เข้ากันแล้วมันดีมากโมจิโอริโอครับโอริโอแครกเกอร์ครับที่หุ้มมาด้วยแป้งโมจิที่เหนียวนุ่มหวานน้อยแต่ลงตัวสุดๆบราวนี่ครีมสดครับบราวนี่รสเข้มข้นกับครีมสดรสนัวครับวางสลับชั้นมาแบบจุกๆเลยครับสตรอเบอรี่ชีสพายครับสตรอเบอรี่ฉ่ำมากจ้าปิดท้ายด้วยเครื่องดื่ม 2 เมนู signature ของทางร้านครับ Fresh Strawberry Milk Junie Signature ครับ
บอกเลยร้านนี้ต้องไปอุดหนุนครับ Junenycandy ตอนนี้เขาจัดโปรให้แบบจุกๆเลยนะครับ มีถึง 3 โปรด้วยกันนะครับ ไป enjoy กันได้เลย สั่งผ่านทาง Delivery ทุกแพลตฟอร์มนะครับ
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย